สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับขายดีมาก Channel 108 พร้อมกับการรายงานโปรเน็ตของแต่ละเดือน ในวันนี้ผมมีโปรเน็ตของค่าย DTAC นะครับ จะเป็นโปร 10 เมกราคาเพียง 200 บาทแบบเติมเงิน เพียงทำการย้ายค่ายมา DTAC แบบเติมเงิน ภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้นะครับ กับโปรเสริมเน็ตไม่อั้น 10 เมกพร้อมโทรฟรีทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ราคาค่าบริการเพียง 200 บาท และยังสามารถเลือกโปรโมชั่นอีกมากมายนะครับ อาทิเช่น 1. แฮปปี้ทุกวินาที โดยคุณผู้ชมจะได้โทรทุกเครือข่ายวินาทีละ 1.61 สตางค์ตลอด 24 ชั่วโมง 2. แฮปปี้โทรทุกค่าย โดยคุณผู้ชมจะได้โทรทุกเครือข่ายนะครับ นาทีละ 59 สตางค์ตลอด 24 ชั่วโมง หรือชอบแพ็กเกจที่เสริมมาด้วยก็คือ โทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละ 15 นาที หากโทรเกินคิดนาทีละ 99 สตางค์ สำหรับอายุการใช้งานของแพ็กเกจนี้นะครับ โดยระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติ จำกัดอยู่ที่ 6 รอบ โดยจะทำการหักค่าบริการทุกๆ 30 วัน เพียงทำการเติมเงินเข้าในระบบทุก 30 วัน ตามจำนวนราคารวมภาษี หากทำรายการสำเร็จก็จะสามารถกดสมัครได้ทันทีนะครับ เพียงกดดอกจัน 104 ดอกจัน 425 ดอกจัน 911 1613 กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกได้เลยนะครับ และยังสามารถเช็คสิทธิ์ก่อนย้ายค่ายได้อีกนะครับ เพียงกดดอกจัน 151 ดอกจัน เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ก็จบไปแล้วนะครับ กับโปรสุดพิเศษของค่าย DTAC ในราคาสุดคุ้ม ให้คุณผู้ชมเลือกสมัครกันได้เต็มที่เลยนะครับ หากชอบในคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วคุณผู้ชมจะไม่พลาดคลิปดีๆ ภายในช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีครับ